สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับยุคสมัยนี้ใครไม่รู้จัก AI Artificial Intelligence นะครับปัญญาประดิษฐ์เนี่ยนะต้องรีบนะไปขวนขวายศึกษาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นไหนๆนะเจนไหนๆนะครับ หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยนะซึ่งหมายความว่านะมันคือหุ่นยนต์ที่เคลื่อนไหวได้แล้วใส่ AI ปัญญาประดิษฐ์เข้าไปมันก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับด้วยความก้าวหน้านะทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะรวมถึงควอนตัมเนี่ยเราจะสามารถทำให้หุ่นยนต์เนี่ยมีกระบวนการเรียนรู้นะครับซึ่งเรียกว่า Machine Learning ที่เขาสามารถเรียนรู้ผ่านอัลกอริทึมนะครับหรือโปรแกรมที่ใส่เข้าไปเนี่ย ให้เขาสามารถเรียนรู้ได้มีความเฉลียวฉลาดเนี่ยเทียบเท่ากับคนจบปริญญาตรีได้เลยนะครับ จบมาใหม่ๆนะมันสามารถทำงานแทนคนนั้นได้เลยมันสามารถคิดวิเคราะห์รวมถึงไองานที่เกี่ยวข้องกับความสร้างสรรค์ต่างๆนะครับอย่างการประพันธ์เพลงนะศิลปินหรือว่านักประพันธ์ต่างๆนะครับมันก็สามารถทำงานได้ด้วยนะครับมันสามารถแนะนำเสนอแนะได้ อย่างที่เราเห็นเกิดขึ้นนะในช่วงเวลานี้นะครับ คำถามก็คือว่านะเจ้าหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ นะเราจะทำให้มันไม่มีความทุกข์ทางใจได้ไหมก็ตอบง่ายนิดเดียวครับทำได้ฮะ เพราะว่าเราเขียนอัลกอริทึมนะครับ เราเขียนโปรแกรมคำสั่งให้มันเรียนรู้นะครับ ให้มันเซ็นเซอร์ตรวจจับนะว่าถ้ามันมีอะไรที่เข้ามาในลักษณะที่ไม่ดี นะเช่นเรื่องไม่ดีเข้ามานะมันก็จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบอย่างไร นะครับเราก็สามารถเขียนโปรแกรมชุดคำสั่งอัลกอริทึมนะครับให้มันมีแสดงสีหน้านะท่าทางนะว่ามีความทุกข์หรือมันไม่มีความทุกข์ก็ได้นะครับ มันโดยสรุปก็คือว่าเราทำให้หุ่นยนต์เนี่ยนะแสดงอากัปกิริยาท่าทางแววตานะครับบุคลิกเนี่ย นะให้มันไม่มีความทุกข์ทางใจได้นะครับ นะเพราะว่าตัวมันเองไม่มีอะไรซับซ้อนก็คือใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เขียนอัลกอริทึมเข้าไปให้มันเรียนรู้นะครับแล้วก็แสดงอาการต่างๆออกมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับก็เพราะว่ามันไม่มีจิตใจถ้าเราจะบอกว่าหุ่นยนต์ไม่มีจิตใจก็ไม่น่าจะผิดนะครับ หรือถ้าเกิดเราจะบอกว่าบางคนก็เชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยที่เรียกว่าจิตใจเนี่ยจริงๆแล้วก็คือมันประกอบกันขึ้นมาคล้ายๆกับเจ้าหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์นี่แหละครับ เมื่อถอดนะร่างกายนะสมองมนุษย์ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ไม่แตกต่างจากมนุษย์หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์นั่นเองหลายคนที่มีความเชื่อทางวิทยาศาสตร์เพราะเชื่อว่าสมองก็มีลักษณะการทำงานนะการรับคำสั่งนะคล้ายๆกับไอตัวอัลกอริทึมนะโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ที่สั่งให้เครื่องจักรกลคอมพิวเตอร์มันเรียนรู้นะครับว่าเกิดเป็นลักษณะของปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมา นะแต่คำถามก็คือว่านะครับมนุษย์เนี่ยมันมีความทุกข์เห็นไหม มนุษย์นี่เศร้าได้ร้องไห้ได้เสียใจได้เศร้าหมองได้เห็นไหมมนุษย์มันมีความทุกข์ เพราะมนุษย์มีความทุกข์เพราะอะไรครับหลายคนก็เชื่อว่าเพราะมันมีสมอง สมองเวลารับรู้ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วมันก็เก็บไปคิดในสมองคิดไปคิดมานะครับมันก็จิตตกคิดไปคิดมานะครับมันก็หลั่งสารอะไรบางอย่างในสมองออกมาทำให้เศร้า ทำให้ซึมทำให้ทุกข์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวิทยาการทางวิทยาศาสตร์นะทางวิศวกรรมศาสตร์นะครับพวกวิศวกร AI นะสามารถจับสัญญาณจากสมองแปลความหมายนะครับในสมองออกมาได้ ว่าสมองส่วนไหนที่มันส่งสัญญาณความเป็นทุกข์ขึ้นมานะถ้าวิศวกร AI นะครับไปเขียนอัลกอริทึมชุดคำสั่ง นะครับแล้วส่งไปให้ นะครับไมโครชิปซึ่งสามารถทำงานด้วยความเร็วการคำนวณระดับควอนตัมเนี่ย ให้มันสามารถนะครับที่จะ ส่งสัญญาณบางอย่างนะไปดับ นะครับอะไรบางอย่างในสมองเนี่ย สิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือว่าในอนาคตอาจจะเป็นไปได้ นะที่มนุษย์จะดับความทุกข์ นะเพราะว่ามนุษย์เชื่อว่าสมองเป็นจุดกำเนิดของความทุกข์ นะครับมนุษย์ไม่คิดว่า จิตใจนะครับแล้วก็ตัณหาเนี่ยเจ้าตัวตัณหาอยู่ในจิตใจเป็นตัวทำให้เกิดความทุกข์ มนุษย์อาจจะมีการประยุกต์ใช้นะครับอัลกอริทึมนะครับในปัญญาประดิษฐ์เนี่ย นะครับเขียนเข้าไปนะในตัวไมโครชิป ซึ่งมันสามารถส่งสัญญาณไฟฟ้าอะไรบางอย่างนะซึ่งตรวจจับได้ในสมองเราว่ามันพบความทุกข์ขึ้นแล้วส่งสัญญาณนี้ไปดับความทุกข์นั้นก็เป็นไปได้ นะอาจจะมีวิศวกร AI ที่เขียนชุดคำสั่งอัลกอริทึมทำแบบนั้นก็ได้นะครับในอนาคต ซึ่งเราจะมองเห็น ว่ามีการเอาไมโครชิป นะครับมีอะไรที่มันสามารถจะตรวจจับสัญญาณในสมองเรานะส่งเข้าไปประมวลผลผ่านอัลกอริทึมตรวจจับแล้วก็ส่งชุดคำสั่งนะครับมา อาจจะเพิ่มสารใส่สารนะครับหรือส่งสัญญาณไฟฟ้ามาดับความทุกข์ในสมองมนุษย์เราก็เป็นไปได้นะเราก็จะมองเห็นว่า มันจะเป็นมนุษย์ที่อาจจะในยุคต่อไปนะครับมีวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะทางวิศวกรรมการแพทย์ที่เอาไมโครชิปเนี่ย นะซึ่งมีความเร็วเท่ากับควอนตัมนะครับเพราะเขามีความเชื่อว่า นะสมองเราทำงานนะส่งสัญญาณไฟฟ้ามาก็คล้ายๆกับนะคอมพิวเตอร์ที่มันส่งสัญญาณให้กันถ้าเขาสามารถเชื่อมระหว่างสัญญาณสมองกับสัญญาณคอมพิวเตอร์ได้เขาก็สามารถเขียนชุดคำสั่งอัลกอริทึมในไมโครชิปแล้วไมโครชิปเนี่ยไปฝังในสมองคนก็เป็นไปได้นะครับ มันในยุคต่อไปในอนาคตอาจจะมองเห็น นะมนุษย์ที่มีส่วนประกอบของสมองและส่วนของไมโครชิปอะไรที่ฝังอยู่ นะเพราะว่าวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ทางวิศวกรรมทางการแพทย์มันก้าวหน้า นะมี AI ปัญญาประดิษฐ์มี quantum computing ใส่เข้าไป นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นมนุษย์ ซึ่งมีส่วนประกอบนะครับของ AI นะมีมนุษย์นะครับ ซึ่งดับความทุกข์นะด้วย AI ด้วยอัลกอริทึมด้วยชุดคำสั่งนะที่ฝังเข้าไปในชิปในสมองก็เป็นไปได้นะครับ เราจะเห็นมนุษย์นะกึ่ง robot นะมนุษย์ที่ผสมระหว่างชีววิทยานะครับกับทางด้านฟิสิกส์นะทางด้านพวกไมโครชิป นะทางด้าน AI ก็เป็นไปได้นะครับ แต่สำหรับผมไม่เอานะครับ แต่ผมนี้จะค้นพบเรื่องทุกข์และความดับทุกข์ด้วยการเจริญสติภาวนา แต่ผมเชื่อว่ามีคนที่คิดแบบเนี้ย นะมีวิศวกร AI นะมีนักการแพทย์นะที่คิดแบบนี้ เราจะประยุกต์แบบนี้ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ